สิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตทั่วภายในรั้วทางใกล้ไกล
สีฐาน festival สองพันยี่สิบสี่ ลอยกระทงปีนี้มหาวิทยาลัยขอนแก่น มาในตรีมวิถีแห่งอีสาน สีฐานมูเตลู นำรากวัฒนธรรมอีสานมาผสานกับเศรษฐกิจสร้างสรรค์ในรูปแบบร่วมสมัย มีการแสดงกระทงน้ำพุยักษ์วิมานนาคราช ขนาด สิบห้า เมตร การจุดประทีปกระบอกกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ดวง ทิวโคมไฟ หนึ่งหมื่นหกพัน ดวง งดงามหลาย เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวออนซอนแฮง แห่มาถ่ายรูปเช็คอินกันหลายคัก ปีนี้พระอาจารย์สุริยัน โคสปัญโย เมตตาเป็นองค์ประธานสงฆ์ มอบผ้ามงคลที่ระลึกเอิ้นว่า พระศรีห้าสิบปีนาคีมงคล แจกให้กับผู้มาร่วมงานในพิธีเปิด
นับว่าเป็นพิธีที่เป็นมงคลตามคติความเชื่อของชาวอีสาน มหาวิทยาลัยขอนแก่นนั้นได้นำแนวคิดเรื่องของการสมมาบูชานาค
ขบวนแห่ เค เค ยู Carnival ปีนี้เพิ่นขนผีอีสานมาอวดให้ทุกคนได้ม่วนจอย สืบสานประเพณีไทย ตีความพุทธพราหมณ์ผีแบบทันสมัยและเข้าถึงทุกเพศทุกวัย งานสีฐาน festival หรืองานบุญสมมาบูชานาค เป็นงานเทศกาลลอยกระทงที่ยิ่งใหญ่ของจังหวัดขอนแก่น ดึงดูดนักท่องเที่ยวนับแสนคน สร้างความคึกคักให้กับเศรษฐกิจเมืองขอนแก่นมากกว่า หกร้อย ล้านบาท ไผที่ยังบ่เคยมาเที่ยวงานนี้ ปีหน้าห้ามพลาดเด้อ งานดีงานใหญ่อลังการงานสร้าง ม่วนคักอีหลีเด้อ